สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกชณาเหล่าเขตกิจ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนนวมินทราชูทิศ มัชฌิม ได้รับมอบหมายให้สอนในรายวิชาเทคโนโลยี ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ
รายวิชาที่ได้รับมอบหมายในการสอนจะรวบรวมไว้ในเว็บไซต์ ที่สามารถสืบค้นได้โดยการพิมพ์ข้อความ เรียนคอมง่ายๆ สไตล์ครูหนา ซึ่งจะพบเป็นเว็บไซต์แรกในลำดับการค้นหา ภายในเว็บไซต์จะมีการแบ่งหมวดหมู่เป็นภาคเรียน รายวิชา และเรื่องที่จัดการเรียนรู้ โดยมีการใช้หรือรวบรวมสื่อสังคมออนไลน์ มาสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ เป็นระบบการจัดการเรียนการสอนบนเว็บไซต์ ที่สามารถให้ครูสร้างบทเรียนและสื่อการเรียนรู้ รวมทั้งแบบทดสอบ เพื่อให้นักเรียนได้เข้าไปศึกษา และแสดงความคิดเห็นได้ นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ ทุกเวลา นักเรียนและผู้ปกครองสามารถตรวจสอบผลการเรียนได้ตลอดเวลา ส่วนทางด้านครูผู้สอนก็สามารถติดตามความคืบหน้าของนักเรียนได้อย่างละเอียดตามความต้องการ สามารถรวมคะแนนและแสดงผลการเรียน มีการสะท้อนกลับอย่างทันทีทันใด ผ่านระบบเครือข่ายได้ อีกทั้งยังมีการสอดแทรกกิจกรรมเกมการศึกษาที่สร้างขึ้นเอง เช่น เกมการสร้างเงื่อนไขตัวดำเนินการทางตรรกะ ซึ่งสร้างจากแอปพลิเคชัน Construct 2 กิจกรรมการวิเคราะห์ผลกระทบของเทคโนโลยี สร้างจากเว็บไซต์ WordWall แบบทดสอบ quiz เกมทำความรู้จักอุปกรณ์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ และแผงควบคุมขนาดเล็ก จาก GamiLab แบบทดสอบจาก Google Form นอกจากนี้ยังได้รวบรวมผลคะแนนต่างๆ ด้วย Google Sheet เพื่อแสดงความคืบหน้าของการเรียนให้ผู้เรียนรับทราบตลอดเวลา และมีการจัดทำสื่อการสอนในรูปแบบคลิปวิดีโอ โดยอัปโหลดในแพลตฟอร์ม YouTube หรือ TikTok ผลการเรียนรู้ที่เกิดกับผู้เรียน ผู้เรียนมีการพัฒนาในการเรียนรู้ด้วยตนเองมากขึ้น จากการฝึกทักษะการใช้งานบทเรียนออนไลน์ ผู้เรียนได้ฝึกวินัยความรับผิดชอบการเรียน ตลอดจนติดตามผลการเรียนรู้ของตนเอง มีความสนใจในการเรียน เกิดความท้าทาย กระตือรือร้น และมีแรงจูงใจในการเรียนจากการทำกิจกรรมการศึกษา จากการปลูกฝังทางด้านความรู้ ทักษะ เจตคติ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ในการเรียนวิชาเทคโนโลยี ส่งผลให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนสูงขึ้น และสามารถใช้ในการแก้ไขปัญหานักเรียนติดศูนย์ รมศ ผู้เรียนได้ฝึกทักษะการทำงานร่วมกับผู้อื่น มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ และปลูกฝังเจตคติที่ดี ต่ออาชีพด้านเทคโนโลยี จากการประเมินผลการเรียนและคุณลักษณะ นักเรียนผ่านการประเมินทุกคน ผลงานที่เกิดต่อนักเรียน นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดภาพยนตร์สั้น นักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ระดับจังหวัดนครสวรรค์ การประกวดคลิปวิดีโอสั้น โครงการอัจฉริยะยุวชนประกันภัย ประจำปี 2565 นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การแข่งขันสร้างเกมสร้างสรรค์จากคอมพิวเตอร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครสวรรค์ และได้เป็นตัวแทนแข่งขันในระดับชาติที่จังหวัดน่าน และได้รับรางวัลอื่น ๆ อีกมากมาย ผลงานที่เกิดขึ้นต่อครู ได้รับโล่รางวัลและเกียรติบัตร รางวัลชนะเลิศ ระดับเหรียญทอง การออกแบบสื่อนวัตกรรม การจัดการเรียนรู้ รายวิชาวิทยาการคำนวณ และการออกแบบเทคโนโลยี ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ได้รับโล่รางวัลและเกียรติบัตร รางวัลชนะเลิศ การประกวด Best Practice รูปแบบการจัดการเรียนการสอน ในสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ได้รับโล่รางวัลและเกียรติบัตร รางวัลชนะเลิศ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย การประกวดคลิปวิดีโอ ห้องเรียนคุณภาพวิทยาการคำนวณ ผลงานที่เกิดต่อโรงเรียน โรงเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ รางวัลส่งเสริมศักยภาพครู และบุคลากรทางการศึกษา การประกวด Best Practice รูปแบบการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด-19
จากที่ได้กล่าวมานั้นหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อครูผู้สนใจนะคะ หากมีข้อสงสัยหรือข้อชี้แนะ สามารถติดต่อครูหนาได้ทางช่องทางต่อไปนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ